สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนเสอเพอพิทยาคมค่ะ อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ท่านดรสารลิขิตชัยพลไทยสงฆ์ค่ะ ในวันนี้นะคะท่านได้นำคณะทำงานร่วมลงพื้นที่ เพื่อร่วมขับเคลื่อนโครงการการจัดการศึกษาทางเลือก โครงการสพคให้โอกาสค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องขอสอบถามท่านค่ะว่าที่ผ่านมาได้มีการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานอย่างไรบ้างค่ะ
โรงเรียนเสอเพอพิทยาคมได้จัดทำโครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนมาให้น้อง โดยเฉพาะได้ส่งเสริมนักเรียนคนที่ไม่มีโอกาสได้กลับมาเรียน หรือเรียนแล้วออกนอกระบบหรือออกกลางคัน ไม่จบการศึกษา เสอเพอพิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยม ประจำตำบลเล็กๆ ได้ทำโครงการนี้ได้ขับเคลื่อนจนประสบความสำเร็จ
จะเห็นได้ว่าสพม.อุดรธานีนะคะได้มีการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการสพคให้โอกาสมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะไปรับชม VTR การดำเนินงานโครงการสพคให้โอกาส โรงเรียนเสอเพอพิทยาคม เชิญรับชมได้เลยค่ะ
กระบวนการดำเนินงานของโครงการสพคให้โอกาส นักเรียนที่สมัครเข้าเรียนโครงการจะได้รับการเทียบโอนผลการเรียนโดยกลุ่มบริหารวิชาการกับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อดูว่านักเรียนจะต้องเรียนเพิ่มเติมรายวิชาใดบ้าง
ค่ะจะเห็นได้ว่าโรงเรียนดำเนินการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากๆนะคะ
ครับ
และในตอนนี้ค่ะ เราจะได้นำทุกท่านได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้กันค่ะ
ไปลูกไปข้างหลังเลยนะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องแพรครับ วันนี้เรามาถึงผอ.เขตมาเองเลยนะวันนี้นะท่านรองก็มาด้วยนะครับวันนี้ท่านผอ.โรงเรียนก็มาด้วย อยากมา ถามน้องแพรวอะเรียนยังไงเรียนอยู่บ้าน ไม่ไปโรงเรียนแต่มีความตั้งใจอยากเรียน และมีความสำเร็จยังไงเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างและแนวทางให้น้องๆหรือพี่ๆอีกหลายคนที่หลุดออกนอกระบบไป และสามารถที่จะเรียนจบการศึกษาได้ให้น้องแพรวเล่าแบบย่อๆก็ได้เชิญเลยลูก
คือปกติหนูก็ไปเรียนที่โรงเรียนนะคะแต่ว่ากลับมาก็มีเวลาช่วยงานผู้ปกครองน้อยค่ะก็เลย
อืม
คิดทบทวนแล้วก็คิดว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่สามารถทำให้เราเรียนจบได้เช่นกันก็เลยเลือกที่จะเข้าโครงการนี้นะคะก็คือไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าเราก็ยังมีความรู้สามารถเรียนจบตามหลักสูตรได้
อืมอืมอืม อืม เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอยู่บ้านเนี่ยแต่ความตั้งใจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านให้นโยบายนี้มาแล้วก็เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลด้วย
ใช่ค่ะ
ในนี้โรงเรียนเสอเพอวิทยาคมได้ขับเคลื่อนนโยบายนี้และน้องแพรจะบอกน้องๆที่จะมาเรียนแบบนี้ลักษณะนี้ได้แบบไหนบ้าง
ก็เราก็มีภาระหน้าที่แต่ละครอบครัวต่างกันนะคะทุกคนก็ล้วนมีปัญหาของตัวเอง
อืมครับ ครับ
แล้วก็ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆก็สามารถเลือกเรียนทางนี้ได้ก็สามารถต่อมหาวิทยาลัยได้เช่นกัน
อืม เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะต้องขอบคุณมากน้องแพรมีอะไรจะพูดส่งท้ายบ้างไหม
ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะไม่ทำให้เราทิ้งการเรียน
อืม
ทำให้เรายังมีความรู้แล้วก็สามารถเอามาพัฒนา ในชีวิตของเราได้พัฒนาธุรกิจพัฒนาเอาไปทำงานประกอบอาชีพได้เช่นกันค่ะ
เป็นสิ่งที่ยืนยันชัดเจนเรียนที่บ้านนะการพูดการจาความรู้ก็ได้ไม่ต่างเหมือนกับเรียนที่โรงเรียนเลยนะนี่ก็เหมือนกับที่เราได้ทำงานและโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านน้องแพรขอบคุณมากนะเพราะฉะนั้นอยากถามน้องมุดว่า โครงการเนี้ย ดีอย่างไรทำให้เราเรียนจบยังไงแล้วเรามีวิธีเรียนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
พอดีก็ทางบ้านก็มีปัญหาค่ะ ไม่มีเวลาไปเรียนที่โรงเรียน
ครับ
ก็มีคุณครูก็ช่วยแนะนำให้ช่วยตามค่ะ
คุณครูที่โรงเรียนเนี่ยนะ
ค่ะ
ตามครับคุณครูส่งการเรียนการสอนมาได้ยังไงถามท่านผอ.เลยมีวิธีสอนยังไง
โรงเรียนก็มีรายงานให้นะครับ ช่วงต้นเทอมแล้วก็มีการพบปะกับโรงเรียนเป็นระยะมีการติดต่อผ่านแอปพลิเคชันไลน์แล้วก็ตอนปลายเทอมนะครับผลประเมินผลเราก็จะจัดค่ายเป็นค่ายเติมเสริมความรู้นะครับในการที่เสริมความรู้ก่อนที่จะมีการวัดผลประเมินผลแบบนักเรียนในโครงการ
อืมอืม อ่า
ซึ่งจะยืดหยุ่น
อืม
กว่านักเรียนในระบบปกติครับ
ครับครับนะครับจะได้รู้ว่าคุณยายนี่ก็คือไม่ต้องดูแล คุณยายด้วยนะครับนี่สิ่งหนึ่งน้องมดมีความพึงพอใจในโครงการนี้ไหม
ค่ะพึงพอใจมากเลยค่ะ
อยากให้โครงการนี้ต่อไปยังไงบ้าง
อยากให้ต่อไปในรุ่นต่อๆไปค่ะ เพราะว่าบางคนไม่มีโอกาสไปเรียนก็ได้กลับ ได้
เรียนอยู่บ้านก็ได้
จบการศึกษา
anywhere anytime เนี่ยได้เรียนได้ทุกที่โครงการปัจจุบันเนี่ยก็ขอบคุณท่านผอ.โรงเรียนด้วยวันนี้เราได้มาเยี่ยมชมแล้วก็นำการเรียนการสอนอยากให้โครงการนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านวันนี้นะครับเราได้มาเยี่ยมที่บ้านน้องมดนะครับเป็นคนที่จบการศึกษา
ค่ะ
และเอาการศึกษาจากนำการเรียนมาให้น้องเนี่ยไปสมัครงาน และก็มีงานทำและสามารถนำรายได้ที่จากมีงานทำเนี่ยมาจุนเจือครอบครัว ดูแลแม่ ดูแลยาย และก็เป็นเสาหลักของครอบครัวได้ต้องขอบคุณทุกท่านให้ท่านผอ.ดำเนินการโครงการนี้ต่อขับเคลื่อนและขยายไปมากๆ และเป็น วิธีการถอดบทเรียนออกมาให้เป็นโรงเรียนอื่นตัวอย่างในการทำงานตัวนี้ และสนองนโยบายขับเคลื่อนไปครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ท่านผอ.เขตคะ จากการเยี่ยมชมโครงการสบคให้โอกาสได้พบกับนักเรียนและผู้ปกครอง อยากให้ท่านได้กล่าวถึงโครงการสพคให้โอกาสในครั้งนี้ค่ะ
ครับต้องขอบใจลูกๆมากที่ได้พาคุณครูได้ไปเยี่ยมชม และไปเยี่ยมนักเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่สพคให้โอกาสสพคคือชื่อย่อของเสือเผยวิทยาคม นำการเรียนไปให้น้องที่บ้าน จัดการศึกษาที่เราทำมาเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำประสบความสำเร็จรู้สึกภาคภูมิใจมากที่โรงเรียนเสือเผยวิทยาคม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และนำการเรียนไปให้เขา สามารถได้ขับเคลื่อนนโยบายนี้ได้ไปสำเร็จในระดับหนึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นเห็นภาพแล้วภูมิใจได้ดีใจมากใจที่ได้มีโอกาสนำเสนอนะครับการขับเคลื่อนนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการกบท.โดยเฉพาะนโยบายนี้เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังหรือลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยเฉพาะพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องโรงเรียนเสอเพอพิทยาคมเรียนดีมีความสุขเอ